อดทนแบบไม่มีปัญญากำกับนะคะ มันจะได้มาซึ่งความเจ็บใจเจ็บแค้นนะคะ แล้วแล้วบางคนไม่รู้ด้วย บางคนก็นึกว่าเอ้ยเข้าใจพิจารณาดีแล้ว ปล่อยวางได้ไม่กดไม่เพ่ง แต่บางคนติดเพ่งมากนะคะ เพ่งแล้วไม่รู้ตัวเองว่าเพ่งด้วยนะคะ บางคนแบบเพ่งไปจนนึกว่าตัวเองได้ญาณเกิดดับนู่นไปนู่นเลยนะคะ แต่ว่าสังเกตข้อสังเกตอย่างหนึ่งเพราะว่าพี่มินเป็นคนติดเพ่งมาก่อนนะคะ แล้วนึกว่าตัวเองได้ญาณเฮ้ยแบบมัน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 อัตโนมัติเพ่งไปแล้วอะนะคะ จนเราเห็นอุ้ยทุกอย่างพลุบดับไปละนึกว่าตัวเองได้ญาณเกิดดับนะคะ อย่างเงี้ยเออแต่ว่าสิ่งที่สังเกตคือทำไมคนมาเรียกนะคะ เหมือนกับเราอึมงมอยู่ในการปฏิบัติแต่ทำไมคนมาเรียกหงุดหงิดนะคะเฮ้ยคนได้ญาณเกิดดับจริงๆเพิ่งสดๆร้อนๆอ่ะถึงแม้ว่าญาณเกิดดับเองก็เกิดดับไปแล้วเกิดขึ้นแล้วดับไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเพิ่งได้สดๆร้อนๆเนี่ยแรงเขาเรียกว่าแรงเอื่อยของสมาธิอ่ะมันยังอยู่นะคะแรงเอื่อยของปัญญาแรงเอื่อยของสมาธิที่เกิดจากปัญญานะคะมันแรงนะมันมันจะมีมันมันจะมีอานิสงส์แรงมันจะยังหล่อเลี้ยงเราไปสักวันสองวันสามวันนะคะแต่ถ้าเกิดไปปฏิบัติที่เคาะเนี่ยออกมาสมมุติว่าได้ญาณปัญญาจริงๆนะมันจะอยู่นะคะอาจจะเป็นนางฟ้าสักประมาณหนึ่งเดือนแล้วจากนั้นก็เป็นปีศาจเหมือนเดิม <laughs> อย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันจะไม่หงุดหงิดภายในวันสองวันนะจะไม่หงุดหงิดนะมันจะแบบเอ้ยมันมันจะเข้าใจมันจะแค่กระตุกกระตุกหน่อยนะคะสมมุติว่าแบบจะแบบเกิดปฏิฆะความไม่พอใจเกิดขึ้นเนี่ยมันจะกระตุกกระตุกนิดนึงแล้วจากนั้นมันก็จะค่อยๆค่อยๆฝ่อลงไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดเพ่งปุ๊บเนี่ยทันทีเลย spark ติดง่ายนะคะคนที่ติดเพ่งอ่ะจะขี้โมโหง่ายและเจ็บแค้น มากกว่าคนปกตินะคะดังนั้นเนี่ย ไปดูเลยนะคะว่าเราเพ่งหรือเปล่าเนี่ยพวกลูกหลานพญานาคอะขี้โกรธใช่ไหมเนี่ยพวกขี้โกรธอะเพราะเพ่งนะคะเพ่งอะไรสักอย่างเพ่งสะกดมันไว้เพ่งกดข่มกิเลสหรือว่าเพ่งอยากได้อะไรบางอย่างยิ่งอยากแล้วไม่ได้ก็ยิ่งโกรธยิ่งอยากและเคยอยากได้เคยได้มามากๆแล้วมาปัจจุบันเป็นมนุษย์มันไม่มีอิทธิฤทธิ์มันไม่ได้โอ้โหโทสะ แรงมากนะคะอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นการบ้านของพวกเราก็แล้วกันนะคะทางโลกทำได้แค่ไหนก็ค่อยๆทำไปนะคะทำไปด้วยวางไปด้วยนะคะแต่ทางธรรมเนี่ย ทางธรรมเนี่ยวางในที่นี้ก็คือก็ก็ทำนะ <laughs> ทำอยู่ดีนะคะไม่วางไม่วางแบบว่าเฮ้ยหยุดปฏิบัติมันแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็แค่ผ่อนมันลงมาแค่นั้นเองนะคะดังนั้นเนาะก็อย่าเก็บกด อย่าอดทนอย่าเพ่งอย่างเดียวต้องใช้ปัญญาจริงๆด้วยนะคะแล้วเรามีปัญญาจริงหรือเปล่าอยากจะแนะนำให้ไปปฏิบัติกับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์อะถ้าท่านมีถ้าบางองค์นะบางองค์นะท่านจะมีเขาเรียกว่าประสบการณ์เยอะท่านจะรู้เลยนะคะอันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์พี่มินพูดนะพี่มินไม่ได้ว่าใครนะเอาคำพูดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาบอก อาจารย์ครูบาอาจารย์บอกว่าโยคีมีมายาเยอะนะคะมายาเยอะโอ้โหอยากจะส่งอารมณ์ให้แบบสวยงามเผื่อครูบาอาจารย์จะบอกว่าเราได้ญาณอะไร <laughs> อย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์ถ้าเป็นองค์ที่แบบ เก่งๆนะเฉียบๆนะท่านรู้นะคะท่านหัก อัตตาเรากระจุยกระจายนะคะร้องไห้ไปเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ